จิ๋วแต่แจ๋ว ออฟโรดได้ทุกที่กับ Jimny Sierra เจ ซี เน้นความเรียบง่าย สไตล์รถยนต์มินิมอล ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในการเดินทาง มาพร้อมกับดีไซน์ที่คลาสสิก และเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่เหมือนใคร เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ได้ใน สิบเอ็ดจุดห้า วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร เพราะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector พร้อมระบบ Auto Leaving Light ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วขึ้นลงทางลาดชัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบ Push Start Keyless และเบาะอุ่นคู่หน้า แคมเปญดาวน์เริ่มต้น เก้าหมื่นแปดพัน บาท ฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีค่าแรงเช็คระยะ สาม